ลงลงใต้นี้นะมุดมุดมุดลงใต้นี้นะ มีบ้านอยู่
โอเค
อยู่ไหนวะอยู่ฝั่งนี้ เกือบไปแล้วกู
Placing gas trap. Adding another gas trap.
Killed an enemy.
A first kill.
มีอะไรเปล่า
Euphoric.
ไม่มีมีแค่กระสุนไร้ดีเจ
อยู่ข้างใน
Hostile right here.
อยู่ข้างในข้างล่าง ที่ผมกดเป็นสีม่วงเป็น อุ้ยนี่ไง
อ๋อ
สวย
โคตรเนียน
มึงเหลืออีก
Ourselves inside the next ring.
เฮ้ยมีคนมา ไม่มีเสียง พี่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 
Reloading.
ไปครับ มีของให้อาเปล่า
Kill leader. Nice.
อ๋อไม่มีแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าหมดแล้ว
ปั๊มแบบนะ
Patching myself up.
มีอีกมีอีกมีอีก
ข้างบนเนี่ย
ปั๊มยาแป๊บ
Two different squads.
ปล่อยกระแตกตัวเที่ยผมโลจัดเลย มาแตก
หมดหมด
เฮ้ยเอาว่ะ
เข้มเข้ม
มีคนมาอีก
กูตายแน่ๆเลย
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปแล้วนึง อยู่ไว้ได้ไหม
โอ้โหก่อแตกก่อแตก บัตรฮาวตัวหน้าบ้านก่อแตกมากำลังอยู่ที่ประตูผมพี่หน้าหน้าผมเลย ก่อแตกแล้วนะจะตายแล้ว เนี่ยพี่หน้าผมโต สวยตัวสุดท้ายอยู่นี่ มันจะซุปพี่ล่างนี้ ไล่ไล่เหรอไล่ไล่ตัวเดียวน่าจะเกิด สวยครับเฮ้ยพี่ไม่โคตรเอาอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ เฮ้ย เอาว่า มีอีกมีอีกนะปั๊มก่อนก็ได้
ไอเด็กเวน
เฮ้ยพี่เอายี่สิบคิวแล้วปะเนี่ยเอายี่สิบคิวแล้วปะเนี่ยตอนนี้
อุ้ย เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้า
ลองไป เราไปนะพี่ระวังไปคนเดียว
ไม่มาข้างหน้าข้างหน้าไกลแล้ว
อ๋อแต่ได้ยินเสียงใช่ปะ
นู่น
Copy that.
Hey, amigos, this dude's not with us.
Heard that.
เฮ้ย ยี่คิว
Target over there.
พี่อะไรเนี่ย เอ้าผมปาระเบิดแล้วได้ได้ตัวหนึ่งเฉยว่าแต่ว่า กำลังไปครับ ก่อแตกพี่ครึ่งหลอดครึ่งหลอด เลือดเลือดครึ่งหลอด
ก่อแตกเหมือนกัน
They spotted me. I'm taking shots.
Another variable for the lab rats. Trap set.
เนื้อเนื้อครึ่งหลอดเนื้อครึ่งหลอดไปเลยไปเลยไปเลย
Reload.
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย เอาไหวละ สวยครับเท่าไหร่ละ
Charging on my shield.
อ๋อ สิบสามคิวเองวะ
Before closure.
โอ้
เพื่อนยิง
Myself.
ไม่เป็นไรเหลือสี่ตี้
Need to recharge my shield.
เอาให้มันที่สุด
Thirty seconds until the ring closes.
ค่อยๆไปก็ได้
You like cutting it close, huh? I take that.
ไม่น่าพอใช่ไหม
ฮะ
ไม่น่าหมดโอ้ย
อุ้ย
ตรงนี้เหรอ
อ๋อ กิฟมีกิฟมี
เดี๋ยวอุ้ยไอสัตว์ โทษพี่กระสุนมันหมดผมลั่นไปหมดแม็กเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือคือผมอะนึกว่ามันมีมันมีเลือดด้วยมันมีแต่เกาะ
ยิงไปแล้ว ยิงไปหมด
ไม่มันมีแต่เกาะไอ้ตัวนั้น ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเกาะอะมัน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 ไม่มีเลือดเลยอะตอนนั้นอะเลือดเลือดประมาณครึ่งหลอดเลยใช่
อ๋ออ๋อเหรอ
มันมันปั๊มไม่เต็มอะ
อ๋อ
แล้วมันเปิดเราทำไมวะเรายังไม่เห็นเลยนะ
มีไลท์ปะ
มีเอาไปแม็กก็ได้
Light ammo here.
สวย หมดแล้วยิงหมดเลย
Recharging my shield.
น้องๆเขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
Package being delivered.
Trap set and waiting. Yo, we should def check out that. Adding another gas trap.
มันได้แค่หกตัวเองพี่เดี๋ยว ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
เก้าไหม
สิบสามเหรอ
ตอนนี้สิบสามตัว
ไม่ไม่เราตี้หนึ่งเราตี้หนึ่งเราตี้หนึ่ง อย่าลืมนับเราพี่
อ๋อ ก็โอ้ได้เก้าตัวเองว่ะ เอ้ยสิบเก้าโอ้โห
เฮียตัวนั้นที่ผมขอโทษ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แล้วเราจะไปยังไงวะ
นี่ไง
ต้องไปทางเนี้ย
อ้าวเออว่ะ
มัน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 
ไปทางนี้ดีกว่า
<laughs> วงเฮีย แรงวิ่งหนี เกมพับบิกไล่ฆ่า
เออเกมปกติไร้ค่าย
จริง บินหาปะ
เออบินหาก็ดี
น้องๆอยู่ไหนกันครับ เคเบิลเป่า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 
โอเค
เฮ้ย โอ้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  เฮ้ยพี่ข้างตัวเราแล้ว ข้างพี่เลย พี่จำออกไปได้ปะ ตอนแตกพี่ครึ่งหลอดอุ้ย
What the fuck ไม่เห็นได้ไงวะ หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
หนูยังอยากไปยิงอยู่ มันเจ็บมันเจ็บเจ็บ
เคเบิลใช่ไหมเคเบิลเคเบิล พี่เล่นปะ พี่ปั๊มไปปั๊มไปเดี๋ยวผมพาไป
ไม่ไม่ไม่ต้องไปละ มันระเบิดมันระเบิด
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้โหผมโดน
Need to recharge my shield.
พี่มันถีบมาว่ะ พี่รอดปะ
รอรอรอ พวกนี้มันตาบอด อุ้ย
อุ้ยเต็มหัวเลย
สวยสวยสวย
จะตายจะตายสวยครับ
สวยสวย
อีกตัวหนึ่งนี่ Time to cable วะ
I'm taking shots.
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งนี้ปะ
Void running.
เข้ามานะพี่ผมต้องกลับไปรี
ถอยถอยก็ได้
Reloading. Recharging my shield.
จะตายแล้วหนึ่ง
Arc Star. Reloading.
อยู่นี่
Hit the ejector seat.
ร้อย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 สี่สิบ จะดาวพี่จะดาวตอนนี้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างสวยครับ
Down, down.
เฮ้ยไม่ต้องซ้ำไหมปล่อยให้มันชุบมา
โอเค
ปล่อยให้มันชุบ
เหลือตัวเดียวพี่
เนี่ยปะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิง
เอ้าจะตายแล้วหนึ่งจะตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยถอยถอยออกมาถอยออก
โว้โว้
Reloading.
ปล่อยปล่อยปล่อยมามา ถอยถอยถอยมันชุบเพื่อนยิงเพื่อนไม่โดน
มันไม่ชุบอ่ะพี่มันเอ๋อ
ปล่อยปล่อยมาเดี๋ยวชุบเพื่อน มา
Charging shields. Come on, come on.
มันเอ๋อพี่ ชุบดีเพื่อน
Heads up, defending here.
ชุบดี
Need to recharge my shields.
มันไม่ชุบอ่ะ
เออเออยิงยิง ไป
forty-five seconds. Rings close.
ทำไมมึงไม่ชุบ จู่ๆแล้วนะมึงชุบดิ ขอร้องละ
Reload.
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยปล่อยปล่อยเอาให้มันปั๊ม damage
Shield battery here.
เออปั๊มปั๊มไปเดี๋ยว ปั๊ม damage
thirty seconds until the ring closes. You like cutting it close, huh? I dig that. We should in.
ปล่อยปล่อยปล่อย
Charging up my shields.
ปั๊มดิ
Shield battery here. Reloading.
เออปั๊มไปปั๊มปั๊ม
พี่ระวังวงบีบตายหมดนะ
Ten seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go.
ตามมาตามมาตามมาเร็วตามมา
Throwing jump pad.
นี่
Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy.
มาเร็วมาเร็วมามาจะปั๊ม damage เอาค้อนเอาค้อนเร็ว ไปขออะไรบ้างตอนนี้ขอ damage สี่พัน
พี่มีชุบทองปะ
ไม่มีไม่มี
ถ้ามีชุบทองได้โยนให้มัน
ไม่ไม่ไม่ต้อง
ไปไหนแล้ว พี่ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันยี่ดีโอ้โหอย่าไม่อะ
พี่มันจุกเรา พี่มันจุกเรา
นี่โอ้โห
โดนวงบีบตายเราโดนวงบีบ
เพื่อน โอ้กูจะเอา damage สี่พันกูอยากได้คอนโค อาย
พี่เท่าไหร่อ่ะ
You are the Apex Champions.
ฮะ
damage เท่าไหร่เมื่อกี้
damage เท่าไหร่สามสามพันเก้าสองพันเก้า
แค่นิดเดียว
สองพันเก้าโอ้โหคอนสี่พัน ก็จะสามบาทอยู่แล้วอ่ะอะไรวันนี้อ่ะ
เอาจัดวะ
เต่า
แต่ตอนนี้ไอ้พวกที่ลงมานี่เขาโคตรนอนเลยนะพี่ไม่
ฮะ
แบบ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นว่าผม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 ให้มันชุบเพื่อนอะแล้วผมก็เดินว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 นแม่งยังยิงไม่โดนเลย
ตีตีเมื่อกี้ยิงไม่โดนเลย มันมันมันงงอะพูดจริงๆเหมือนเหมือนลนเหลืออะไรสักอย่าง
เออจริง
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรคือตีเมื่อกี้ยิงไม่โดนเลย
ใช่